รีวิวนะครับ Google Pixel ตัว หก นะครับ หรือว่า Google Pixel หก นะครับ เป็นตัวแรกที่ได้ใช้ชิป Google Tensor นะครับ มาจาก <coughs> ตัวอของทาง Google เองเลยนะครับ ว่าเนื่องจาก ตัวของ Google Pixel นะครับ ตั้งแต่ ห้า ลงมาเนี่ย จะใช้ชิปเซตเป็นของตัว Snapdragon นะครับ ก็อ่ะ ให้ดู body ละกันนะครับ <coughs> Google Pixel หก นะครับ มีมีมาทั้งสีเทาดำนะครับ แล้วก็สีเขียว ถามว่าทำไมเรียกสีเขียวนะครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะ ตัวของอ่า Google Pixel มันออกแบบค่อนข้างที่จะมีความเป็นอัตลักษณ์นะครับ ผมจะพูดบ่อยๆนะ คือถ้าเป็นค่ายอื่นสีเขียวเนี่ย อย่างเป็น iPhone นะครับ อย่างเป็น iPhone ถ้าบอกว่าเฮ้ย iPhone สีเขียวตัวเครื่องมันจะเขียวไปเลยใช่ไหม ถ้าอย่างบอกว่าตัวเครื่อง iPhone น่ะสีเหลืองหรือสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาต้นแบบให้ดูนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขียวเนี่ยมันคือเขียวอย่างเงี้ยนะ ค่ายอื่นเป็นเหมือนกัน ไม่ต้องพูดถึง iPhone นะครับ Samsung เขียวอ่อนเขียวมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเป็นตัวของ Google Ten อ่า Google Pixel นะครับ คลิปนี้อาจจะคุยเรื่องรายละเอียดกันยาวนิดหนึ่งนะ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ มันจะให้เขียวมาแค่นี้ อ่ะ เขียวมาแค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สีขาวธรรมดา ถ้าเป็นสีส้มล่ะ ก็ตัวนี้ก็จะส้ม ตัวนี้ก็จะอมส้มนิดหนึ่ง เหมือนสีเหลืองมันหมอง ซึ่งคนไม่รู้จักก็จะมองว่า อู้ทำไมสีของ Google Pixel มันซีด ไม่ใช่ครับ ตัวเครื่องมันเปิดสีเป็นแบบนั้น แล้วก็เรื่องการออกแบบนะครับ ถ้าพูดถึงกล้องนะ กล้องของส่วนมากนะครับ all around the world นะครับ อ่า is right now ตอนนี้เนี่ย กล้องของ iPhone นะครับ จะเรียงสอง นะครับ เรียงสอง เรียงทะแยงนะครับ เรียงสาม อ่า Samsung ยิ่งแล้วเลย เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หลายๆค่ายเรียงแบบนี้ แต่ Google Pixel คาดนะครับ คาดบน คาดขวางไปเลยนะครับ นี่คือความเป็น iconic หรือว่าความเป็นอัตลักษณ์ของเขานะครับ อ่ะ ตัวเครื่องแบบนี้ ผมชอบมาก มันถือแบบนี้มันดูรวยจริงๆนะ อ่ะ โอเคนะครับ อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึง ในตระกูลของ <coughs> Google Pixel นะครับ ถ้าในตระกูล หก เนี่ย หรือว่า หก ขึ้นไปแล้วกันนะครับ มันจะไล่แบบนี้ หก เบสพื้นฐานคือ หก ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวลดสเปคลงมานิดนึงจะเป็น หก เอ นะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มสเปคจาก หก ธรรมดา หรือว่าตัวท็อปสุดจะเป็น หก Pro นะครับ แล้วก็จะมีการไล่ความจุ มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มี สองห้าหก คล้ายๆ iPhone เลย คือมันทำเขาเรียกว่า อ่า มันทำ section ของมือถือนะครับ คล้ายๆกับตัว iPhone ผมไม่ได้บอกว่ามันก๊อปนะครับ แต่ว่าหลักการแบ่งแบบนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบ ใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ ก็ไปเล่นตัว หก เอ สมมุติว่ามันเพิ่งเปิดตัวใหม่นะ ใครที่มีงบประมาณหนึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็เล่นตัว หก ธรรมดา แต่ถ้าใครมีงบต้องการที่จะ fight ตัวใหญ่เลยนะครับ ก็เล่น หก Pro นะ สิ่งที่แตกต่างของ สาม รุ่นนะครับ หก เอ หก เอ หก ธรรมดา หก Pro คืออะไรนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ ขนาดหน้าจอ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อน ตัวอย่างอยู่ไหนเอ่ย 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 นะครับ อ่ะ มาแล้ว อันนี้คือ หก เอ นะครับ อ่ะ เรียงเข้าไป ถามว่าแยกกันออกจากกันนิดนึงนะครับ ดู ดูแบบนี้ ไอ้ตัวเนี้ยหลบไปก่อนนะครับ ดูแบบนี้คุณแยกออกไหม คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมันก็เล็กกว่ากันนิดนึง แต่ถ้าผมแยกห่างๆหน่อย สายตาคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนี่มันเหมือนกันนะครับ ข้างหลังถ้าไม่ได้สังเกตก็เหมือนกันเลย ซึ่งความจริงมันต่างกันตัวนี้จุดกล้องนะครับ ตัวของ หก กับ หก เอ นะครับ ผมจะเล่าแบบนี้นะ ไอตัวของ หก กับ หก เอ อ้าว ผมปิดเครื่องไม่เหรอ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตัวของ หก กับ หก เอ ต่างกันอย่างนี้นะครับ หนึ่ง เรื่องกล้องข้างหลังเราเห็นแล้วนะครับ สอง เรื่องขนาดหน้าจอที่ไม่ได้ต่างกันมาก สาม เรื่องอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้เป็น refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการเหมือนกัน ชิป Google Tensor เหมือนกันนะครับ หน้าจอเป็น type ของ โอ แอล อี ดี เหมือนกัน อะไรแบบนี้นะครับ พอเป็น หก Pro สมมุติว่าเป็น หก Pro หก Pro ผมไม่มีมานะ ผมหาไม่ได้ครึ่งปีแล้วปุ๊บเป็น หก Pro โอ้โหเสียวาดได้ด้วย คือแม่งฝุ่นเยอะมากอะ่ะ จริงๆทำความสะอาดแล้วล่ะนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ หก Pro ปุ๊บ จอก็จะคล้ายๆกัน แต่จะเป็นจอโค้งนะครับ เพิ่มจอเพิ่มขึ้น กล้องก็จะอลังการกว่าแค่นั้นนะครับ แต่โดยพื้นฐาน ถ้าพูดถึงเอามาเรื่องทำงานทั่วไปกับเล่นเกมนะครับ ที่มันไม่ได้ต้องใช้ทรัพยากรของแรมอะไรมาก เหมือนกันทุกประการนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ เราเข้าเรื่องของ หก ธรรมดาต่อนะ ผมขออนุญาตไขว้หลังไว้นะครับ หก ธรรมดานะครับ สิ่งที่คุณได้นะครับ ชิปเซตเป็น Google Tensor Gen หนึ่ง อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกเจาะลึกอีกนิดหนึ่งนะครับนะ อ่ะ Google Tensor Gen หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็น หกจุดสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี หกจุดสี่ นิ้วเทียบกับประมาณไหน ถ้าเป็น iPhone ก็ประมาณ เท็น เอส Max สิบเอ็ด Pro Max นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยไม่เบานะครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม แต่ความรู้สึกที่ผมจับ ผมรู้สึกมันไม่หนักนะครับ ผมรู้สึกมันไม่หนักนะครับ Android เนี่ยได้มาเป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะ นี่ Android เวอร์ชันสิบสี่ อ่ะ ดู ดูกันใกล้ๆนะครับ สิบสี่ ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็จะได้มาเป็น สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ถามว่าอึดไหมทนไหมทนนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันไม่ค่อยได้กินสเปคเท่าไหร่ มันเพิ่งเปิดตัวมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับ อัปเดตได้ประมาณ เจ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด เป็น สองพันยี่สิบแปด วันนี้นะ ถ้าคุณซื้อมือสองนะวันนี้ มันก็ยังอัปเดตได้อีกประมาณ สี่ ปีนะครับ การอัปเดตมันเป็นแบบนี้นะครับ มันอัปเดต Android เนี่ยผมว่าน่าจะไปถึง สิบสี่ ใช่ไหม สิบห้า สิบหก อาจจะ สิบเจ็ด เลยก็ได้นะครับ กำไรคนซื้อชิบหาย อันนี้คือข้อดีของ Google Pixel ที่ผมชอบนะครับ สองเนี่ย มันอัปเดตความปลอดภัยความปลอดภัยนะครับ ทุกเดือน เดือนเว้นเดือน หรือเกือบทุกเดือนเลยนะครับ เดือนนี้อัปเดตแล้วไฟล์มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไฟล์มันโหลดประมาณไม่เกิน สอง นาทีนะครับ เปิดปิดเครื่องโหลดเสร็จแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องนะครับ กล้องที่มาแบบว่า ให้มาแบบไม่หลอกสายตานะครับ กล้องที่ให้มาแบบว่าไม่หลอกสายตา คือกล้อง Android ส่วนมากใน rate ราคาประมาณเนี้ย มันชอบเป็นกล้องแบบกล้องแบ๊วกล้องสวย กล้องถ่ายหน้าฟุ้งฟิ้ง กล้องถ่ายอะไรสวยหมด พอเวลาถ่ายงานแล้วมันก็ออกมาแปลกๆ เอาภาพไปจูนอะไรไม่ได้ แต่ของ Google Pixel ไม่ใช่นะครับ มันเป็นค่อนข้างที่จะเรียวประมาณหนึ่งนะครับ เห็นดูผ่านกล้องไหมฟิบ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 นะครับ แล้วก็ตัวคูณเนี่ย จริงๆมันสามันสามารถคูณได้ถึงเดี๋ยวนะ คูณได้ถึงห้าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนี่ เออ แต่ทำไมตัวนี้มันไปไม่ได้วะเนี่ย เออ อ่ะ กล้องเนี่ยกล้องนะครับในมันมีเลนส์วายเป็นศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมลองกล้องตัวนี้ก่อน <coughs> เพราะว่าผมน่าจะไปโดนตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ วิดีโอสิปื๊ดปกติ timelapse อืม ต้องเป็นโหมดไหม โหมดพาโนรามา โหมดกล้องถ่ายรูป โหมดกลางคืน โหมดบุคคลจะเป็น หนึ่งจุดสาม อ๋อ มันต้องกดค้าง <laughs> อ่ะ ช่างมันนะครับ ก็คือมันมีมือถือหลายยี่ห้อแล้วผมอาจจะหลงๆบ้างนะ เวลากดถ่ายซูมนะครับ ให้กดค้างแล้วก็ลูดนะครับ ถ้าเป็น iPhone อ่ะ มันลูดได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เอาผมคูณ อ่ะ คูณสุดอยู่ที่เจ็ด เจ็ด โอเคนะครับ ภาพชัดไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ แล้วก็มันสามารถถ่ายเป็น สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ วิธีการถ่ายกดปุ๊บ แล้วมันก็ให้เลื่อนไปถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อน เลื่อน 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 แต่ผมจะบอกว่า สามร้อยหกสิบ มันเป็นยังไง โอเค โอเค ผมกดโอเคก่อนนะครับ อ่ะ เข้าไปดูนะครับ เนี่ย ภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย ต้องดูแบบเต็มจอ ฟึบ เอ่อ อะไร แต่ แต่จริงๆ คุณต้องมีความสามารถในการถ่ายด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบหยิบมาแล้วถ่ายเลย คือผมชอบนะครับ มันก็จะมีลูกเล่นอะไรของมันอย่างเงี้ย ซึ่ง <coughs> ผลิตภัณฑ์ Google มันก็มีเยอะนะครับ มันไม่ได้มีแค่มือถือนะ มีนาฬิกา มี อ่า กล้อง วี อาร์ อะไรประมาณนั้นนะครับ ให้ผมสรุปโดยรวมนะ มันก็เป็นมือถือที่น่าใช้นะครับ แต่แค่ interface ความเห็นส่วนตัวผมแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันดูเป็นแบบ อ่า เหมือน pure Android มากกว่า แต่อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติอะไรนะครับ แต่ละค่ายมันมีการออกแบบของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องสเปคที่ให้มา เรื่องการรองรับ เรื่องการอัปเดต มันไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนนะครับ แล้วก็เลนส์ เอ่อ เซนเซอร์กล้องนะครับ ที่กล้องหลักจะเป็นของ Samsung สไตล์ภาพอาจจะไปทางแนวนั้นก็ได้นะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ก็จะคล้ายๆกับของตัว iPhone นะครับ ว่าเป็นเลนส์ เป็นเซนเซอร์ของ Sony นะ อ่ะ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพูดก็คือว่า ผมบอกว่าไส้ในมันเหมือน Snapdragon แปดแปดแปด นะ ก็คือ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ประกอบด้วยชิปหลักๆ อ่ะ คือ ซี พี ยู หลักๆ นะครับ core หลักแกน แกนแรกเลยนะ เป็น Cortex นะครับ Cortex X นะ แล้วก็อีกสองแกนก็จะเป็น อ่า Cortex เอ เจ็ดหก อีกสี่แกนจะเป็น เอ ห้าห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ในความเป็นจริงนะ ตัวของ Google Pixel นะครับ ให้ Cortex เอ็กซ์ วัน ที่ Snapdragon แปดแปดแปด มีแค่ตัวเดียว มันให้มา สอง ตัวเลยนะ ถามว่าแล้วมันไม่ร้อนเหรอ ไม่นะครับ มัน boost อยู่แค่ สองจุดแปด ส่วนองค์ประกอบคอย่อยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าถามว่ามันก๊อปแปดแปดแปดมาเลยไหม ก็ไม่นะครับ เพราะว่าชิปที่เป็น Cortex เอ็กซ์ วัน ของ Snapdragon แปดแปดแปด มันถูกปรับปรุงนะครับ ให้อยู่ในตระกูลของอ่าไกโลไกโปอะไรของมันนี่แหละนะครับ มันก็จะเป็นตัวปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ ส่วน Google ก็เอามาพัฒนาของตัวเองแบบนึง แล้วก็สิ่งที่ต่างกับ Snap แปดแปดแปด คือตัวของ graphic card นะครับ ทางของ Snapdragon มันจะเป็นของ Adreno นะครับ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เป็นของแต่เป็นของทางตัวเนี้ยนะครับ มันจะใช้ของ อาร์ม นะครับ เป็น Mali จี เจ็ดแปด หรือว่าตัวที่ถูกใช้ในพวกตระกูล Dimensity นั่นเองนะครับทำให้มันหมายความว่าประสิทธิภาพการทำงานนะครับ มันสามารถทำได้ดีกว่าตัว Snapdragon แปดแปดแปด แน่นอนนะครับ แต่ในทางเล่นเกมอาจจะสู้ไม่ได้หรือสูสี หรืออาจจะได้บ้างเป็นบางเกม เพราะว่าตัวของ graphic card นะครับที่มันประสิทธิภาพน้อยกว่านะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแย่นะครับ แค่น้อยกว่าเฉยๆนะ คะแนนบน AnTuTu ก็อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่านะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันไม่ใช่มือถือเล่นเกมนะครับ การที่มันเล่นเกมได้ลื่น มันคือผลพลอยได้จากการที่มันใส่สเปคแบบดีๆมานะครับ มันเป็นมือถือที่เน้นใช้งานทั่วไปนะครับ หมายถึงว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งาน หยิบมาถ่ายรูปก็ตอบโจทย์เล่นโซเชียลตอบโจทย์เล่นเกมก็ได้ หรือเอามาทำงานตัดต่อ หรือว่าคุณใครที่สามารถใช้ service ของ Google ได้เก่งๆอ่ะแบบว่ามันมีบริการหลายอย่าง มันมี เอ ไอ มันมีการใช้นู่นใช้เนี่ย เออ คุณก็มันเหมาะกับคุณมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เอาจริงๆน่ะ ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยุคเก่ามาประมาณหนึ่งแล้ว เพราะเด็กสมัยเนี้ยรู้เยอะแล้วก็เก่งนะครับ สมัยผมเนี่ยแค่รู้เรื่องสเปคมือถือซ่อมคอมได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว สมัยนี้ต้องเป็นเรื่อง เอ ไอ นะ อ่า ถ้าใครที่เข้าใจความหมายผมสื่อนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เรื่องของเครือข่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกัน จริงๆตัวเครื่องนะครับ มันรองรับ ห้าจี แล้วเรียบร้อยจากท้องพ่อท้องแม่มันนะครับ แต่ มันไม่สามารถใช้ ห้าจี ในไทยได้นะครับ เนื่องจาก Google ไม่ได้เปิดการใช้งานได้ แต่อีกนะครับ ในบางเครื่องบางคนบางพื้นที่มันใช้ ห้าจี ได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วมันใช้ ห้าจี ได้ไม่ได้นะครับ งั้นผมสรุปไว้เป็นแบบนี้แล้วกันนะ ถ้าใครซื้อก็เตรียมใจไว้ว่ามันรองรับ สี่จี นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้าจี ของพวก เอ เอส หรือว่า True นะครับ เดี๋ยวเนี่ยมันบอกว่า Thailand นะครับ ห้าจี band นะ ผมลองเช็คดูนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับอ่า TrueMove H เนี่ยรองรับ ห้าจี นะครับ แล้วก็ เอ เอส รองรับ ห้าจี ถ้าใครใช้ สอง ซิมนี้อยู่นะนะครับ อันนี้คือแจ้งเตือนผ่านเว็บไซต์แล้วนะครับ หมายความว่ามันอาจจะเปิดอัปเดตมาแล้ว แต่ผมไม่ได้ติดตามข่าวสารก็ได้นะ อ่ะ ส่วนที่ใครเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลองเช็คดูว่าคุณเองได้ใช้ซิมที่ตามผมบอกหรือเปล่า ที โอ ที ไม่รองรับ ดี แท็ก ไม่รองรับ TrueMove ธรรมดาไม่รองรับนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ สอง ตัวนี้ Pixel หก ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อยากจะลองขุมพลังของ Google Tensor จี วัน ก็ตามนี้นะ